มาครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Pre-Play นะฮะ การเล่นแมตช์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะ Pre-Play วันนี้นะครับเราอยู่กันในแมตช์การปล้ำที่จะเกิดขึ้นในศึก Raw วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะฮะ ก็คือศึก Raw ตอนต่อไปนะ การปล้ำชิงแชมป์อินเตอร์ครับ การเจอกันระหว่างฟินแบลเลอร์ครับปะทะกับเจ้าของแชมป์อินเตอร์อย่างบรอนเบเกอร์นะฮะ โอเค โดย Raw ตอนนี้ก็ก็จะเป็น Raw ตอนที่เวลามีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ ของเราก็จะชมกันได้ตีสองวันที่ สิบเจ็ด เลยนะครับ มาแต่ก่อนจะไปลุ้นของจริงฮะว่าใครจะได้แชมป์ วันนี้เรามาทำนายอนาคตกันดีกว่านะครับ โดยแมตช์นี้นะผมไม่ได้เล่นเองนะครับ แต่ว่าจะให้ เอ ไอ เขาเป็นคน
Tag titles to his
ฟาดฟันกันเองนะฮะ
Judgment Day, and
มาดูนะครับว่า
has brought championship glory to every
ในเกมเนี่ย พี่ฟินจะสามารถกระชากแชมป์มาได้หรือเปล่าครับ
taken his rightful
หรือว่าจะเป็นฝั่งของบรอนเบเกอร์ป้องกันแชมป์ได้นะฮะ แหม นานๆทีจะได้โอกาสชิงแชมป์กับเขาบ้างนะครับ ต้องยกความดีความชอบให้กับโดมินิกมิสเตริโอนะ ที่ไปคุยกับอดัมเพียสครับ ให้ฟินเบลเลอร์มีโอกาสชิงแชมป์กับ Bron Breakker ฮะ
I agree, Cole. He's already more than living
ก็คือ Raw ตอนหน้านี่เขาไปทัวร์ยุโรปกันนะฮะ
battle with Finn
ไปจัดกันที่เบลเยียมนะครับ ช่วงเวลาก็จะมีการแตกต่างไปจากเดิมนะครับ โอ้โห เกมใหม่ในกราฟิกเขาขึ้นทันทีนะครับ ไม่ต้องรอโหลดกราฟิกนะ มาเริ่มปล้ำครับ กรรมการสั่นระฆังแล้ว อ่ะ Bron Breakker ได้เปิดก่อนครับ จับ belly suplex เลย กดเลยฮะ Bron Breakker
Into the pin.
ยังครับยัง ฟินบอกยัง damage ยังไม่ถึงไหนเลยมาถึงก็จะแพ้แล้ว เจอ Bron Breakker จับ จับฟาดครับ เป็น spin up powerbomb
From all the way over here.
แล้วก็ลากคอฟินเบลเลอร์ขึ้นมา โยนทิ้งไป เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แม่พี่ฟินสู้เขาหน่อย
Demanding respect, saying
จะมาเป็นตัวนอนอีกแล้วเหรอ ไม่ได้ทิ้งศอก
Right on the lower
ฟินเบลเลอร์เอาแขน Bron Breakker ฟาดนะครับ ทำอะไรฮะ เรียกลุกครับ ลุกขึ้นมา springboard ถีบครับ ถีบเต็มๆ กดไหมยังนะ
Oh, God, that hurt.
ถึงกดไปก็ไม่ได้แหละ อ่ะ springboard อีกรอบครับตีลังกามาจั่วลม
Anyone begin to
กะเอาฮาอีกแล้วฮะพี่ฟินเหวี่ยงอัด turnbuckle ครับ Bron Breakker ลากออกไป แล้วก็กระโดดบูลด็อกครับ
downfalls?
กดไหมกดไหมอ่ะกดนะฮะ Bron Breakker ที่จะชิงกดอย่างเดียวเลย ยังครับได้แค่สอง
A full two count this early.
แหม่กระทืบซ้ำครับ พี่ฟินบอกยัง ไม่ยังน่วมไม่พอฮะ
Bron Breakker submission holding
ยังไม่ได้โชว์ฮาเลยวันนี้
Allows the opponent to get to the ropes and get out of a bad situation.
แพ้ไม่ได้ อา Bron Breakker ขึ้นเชือกครับ ขึ้นเชือกทำอะไรฮะ เรียก ลุกไหมนั่นไง
He's got his sights locked in now.
ว่าแล้วเชียว เรียกลุกขึ้นมาแล้วก็กระโดดไหล่กระแทกครับ เอ้า เจ ดี แมคโดน่า
What's going on here?
เฮ้ย
Well, he's confused.
พี่ฟินเรียกมาป่วนนะ
And I guess he should be.
แหม เจ ดี ของจริงช่วงนี้ก็เจ็บอยู่นะฮะ อะไรมาอย่างนี้นี่ข้างหลังแน่นอนครับ
Well, that's what we're all wondering right now, Michael. We got a
อยู่ข้างหลังแล้ว เจดี
match going on.
Bron Breakker หัวแต่หาข้างหน้าครับ เจ ดี จับ
There he is.
จัดการจับแบกครับ แล้วก็
Presence felt.
ฟาดฮะ ถ้าไม่ตาย
Donah. Look at him trying to play hero here.
อ่า แล้วก็เอากลิ้งไปไหนแล้ว แม่กลิ้งไปติดพี่ฟินครับ พี่ฟินคลานไปกดดิพี่
For the title, new champ.
เอากดครับ กดหนึ่ง
And he kicks out at two.
สอง ยังครับแม่
He really thought that was it.
เจดีมาแจกถ้าไม่ตายปุ๊บแล้วก็เดินกลับเลย ไม่สนใจลูกพี่หน่อย กระทืบซ้ำครับ พี่ฟินนี่ไม่ทันไรเรียกพวกซะแล้ว เสริมแรงครับ แล้วก็ถีบ
And Finn Balor connected nicely there.
เต็มหน้า เลย
Rocked his opponent.
ออกไปอีกรอบฮะ แล้วก็ springboard ตีลังกาไม่โดนครับ
Massive miscalculation on that one.
พี่มันไกลไปหน่อย แม่
Oh, what a kick. Great way to break down your opponent.
โชว์จั่วลมประจำครับ อ้าว แลกกันฮะ
Slugging it out, toe to toe now.
พี่ฟินตบ
Ooh.
บรอนเบ เกอร์ตบ
Back and forth, neither one giving up any ground.
คืนครับ พี่ฟินตบคืน
Slugging away with everything they've got.
แลกกันฮะ คนละหนึ่งตบสองตบ
They are emptying their tanks,
อ่ะตบ เน้นๆครับ โดยฟินเบลเลอร์ Bron Breakker วืดฮะ
going back and forth like this.
เจอฟินเบลเลอร์ตบ
Each exchange just sapping the energy from these two.
บรอนเบเกอร์ตบคืนฮะ
Both absolutely drained, but both refusing to give up.
ตอนนี้ ยังไม่มีใครวืด นะ โอ้ย
Two fighters putting their haymakers on autopilot right now.
ตบจนช้ำ อ่ะ อ้าวจะต่อยไม่ได้ครับ Bron Breakker วืดรอบสองครับ
Oh, no more holding back.
พี่ฟินยังไม่วืดเลยอ้าวต่อยฮะ เอาซัดกันนัวฮะ รอบนี้ โอ้ต่อยรัว ต่อยรัว
Jeez, looking absolutely.
โอ้ยมึนอ้าวฟินแตกครับ แตกหรือเปล่าวะ นะ
Finds the roll up.
ไม่รู้ว่าแตกไม่แตกครับ เพราะ ว่าภาคนี้เขามี
Champ is going for the cover.
อ่า รอย damage
Looking to seal the deal, guys.
เอาจะพลิกกดไม่ได้ครับ บิดกลับขึ้นมาฟินเบลเลอร์ backslide
The champion with his shoulder up before two.
หนึ่ง โอ้โห
It'll take more than that to let him down.
แลก กันกดไปกดมาครับ ยังไม่ยอมนะ พี่ฟินตัวเริ่มแดงฮะ Bron Breakker ก็หน้าแดงเหมือนกัน เอาหน้าแดงเหมือนกันทั้งคู่ครับ ไม่ใช่แตก พี่ฟิ นถีบครับ
Balor out of the shotgun drop cover for the championship.
เอากดเลย หนึ่ง สองยังครับ
And he fights it off. Now is not the time to wallow in disbelief.
คอเป็น รอยฮะคอกับหน้านี่
Pressure must be kept on. Oh, man.
เป็นรอยแดงเต็มไปหมด จับ
Hoisted up.
กระแทกกับเข่าครับ
Bruising To the stomach.
ลากคอขึ้นมา โอ้ย Bron Breakker ก็ช้ำนะ
Body slam slipped out.
อ่ะบิดกลับจับ Inverted ดี ดีที
Inverted D D T connects.
ฮะ โดย Bron Breakker กระทืบพี่ฟินอีก ฟินบอกดังจะหักว่าวันเนี้ย พลิกกลับครับ แล้วก็ล็อกคอ ล็อก
Beautiful gator roll.
บิดไปบิดมาครับ นี่เป็น cross face ครับ cross face
Great way to disorient your opponent.
อ้าว แต่ไม่ใช่ submission นะฮะ เป็นแค่การสร้างจุดอ่อนครับ ลังกาหลังเล่นงาน
Well-framed standing moonsault. And that is not supposed to look that easy, ladies and gentlemen.
หนึ่ง ยังครับได้หนึ่งเดียว
It's hard to believe, but it looks like he still has some gas left in the tank.
ยิ่ง อัดยิ่งได้หนึ่ง ครับ บรอนเบเกอร์เล็งจังหวะเตะ หลัง
Kick right to the back.
โอ้โห พี่ฟินกิ้งลงเลย กิ้งลงตีลังกา
Here we go.
โอ้โห เล่นงาน
Somersault plancha to the floor.
ฟินเบลเลอร์ครับ บรอนเบเกอร์
Unbelievable athleticism. Just going for it all and landing a direct hit.
เล่นงานต่อครับ บิดคอฟินเบลเลอร์อยู่ข้างล่าง บิดครับ อืม บิด
Just cranking the head.
เน้นๆ ถอดเสื้อแล้วฮะ Bron Breakker ฟินเบลเลอร์สปริงตัวขึ้นมา แล้วก็เหวี่ยงบรอนเบ
And he gets sent back into the ring.
เกอร์กลับขึ้นไป ไป เอาเจอ spear เลย อ้าว เฮ้ย ไฟดับ
Look out.
เป็นเดมอนมาฮะ ถีบครับ เต็ม เต็ม
Almost through the turnbuckle.
ติด turnbuckle เอา
Finn is tracking the target.
รอจังหวะอีกรอบหนึ่งครับ เตรียมตัวจากการ หนึ่งเก้าหนึ่งหก เรียบร้อยฮะ
Down
โอ้โห
nineteen sixteen.
อ้าว เฮ้ย เอาคืนร่าง ครับบรอน
And would you look at that?
เบเกอร์แตกครับ
He's been busted wide open.
จับ
This is not good.
slam ฮะ โดยฟินเบลเลอร์
Balor has him in the drop zone.
ขึ้น เชือกครับ coup de grâce ไหมไม่ฮะ
Trying to get vertical, but he has no idea he's in the line of fire.
เรียกลุก เรียกลุกขึ้นมากระโดด เอาเป็น coup de grâce ครับ
Vicious double foot stomp.
เวอร์ชันยืน
More offense like that, and we could be looking at a new champ.
กดฮะ
Cover!
หนึ่ง สอง เอาพี่ฟินเป็นแชมป์ใหม่เลยเฮ้ย
New champion!
เอาเรื่อง แม่อย่าดูถูกพี่ฟินนะครับ นี่แหละครับ ปีของเขาจริงๆ คว้าแชมป์อินเตอร์ตั้งแต่ต้นปีเลย แหมอันนี้เฉพาะในเกมนะครับ ของจริงนี่ไปลุ้นกันนะ ในวันจันทร์ที่ สิบ เจ็ด
Truly a huge win for this superstar, or should I say, for the new champion.
มีนาคมนี้นะฮะ แม่เรียกเดมอนมาทีเดียวนี่พลิกได้เลยครับ
Match for a long time coming.
โอ้ โหเป็นแชมป์
Yeah, and we had the distinct pleasure of having the best seats in the house, gentlemen.
ใหม่ไปเลย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ